เอาใครมา
เอา ตีครับสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับเอามาไงเนี่ยฮะ
ขับรถมาครับ
ขับรถมา
ใช่ครับ
โอ้
ผมเอาเสื้อ
หามาเอาเสื้อ
ใช่ที่จองไว้เกินไปหัวหน้าใช่ครับ
อ๋อ อ๋อที่จองไว้นะโอ้นี่สวยไหม
สวยครับอู้
นี่ นั่งนั่งนั่งครับนั่งนั่งนั่ง
ครับครับครับ
นั่งครับเอาตามสบายเด้อ
ตามสบายครับโอเคครับ
ครับตามสบายเลยตามสบายเลยจะไปน้ำมากิน
อู้เสื้อสวยมากเลยครับ โอ้ อะไรนี่พี่เอิง
มะม่วงค่ะ เอ้า
อู้ อืม เอา
อืม
วัว
เอาน้ำครับโอ้โหขาเกินหางเลยวะ
เอา
ฮะ
<laughs> แค่น
แค่น <laughs> โอ้
พี่บอกว่าตามสบายเนาะ
สบายเกิน
มันก็สบายเกิน
เกินไปหมดนะ
โอ้
โอ
ก็บอกว่าส้บายเนาะโอ้
วีดวีดวีดอยู่
หยับเนาะตอนนี้เนาะ
เอ๊ะแสดงใจ
เดี๋ยวยังเจ๊
วัว
เออ
จะไงกลาง
อ๋อ
พอ
ควันเว้ย
สีสวยมากเลย
มันออกแบบ
มัน
ทอง
เออ มันออกทองมันมีประกายมุกเพชรไงมันเลยแบบสีแบบสวยอะสวย เดี๋ยวเอาคันนี้ไปเปลี่ยนบ้างไหม
ฮะ
เอาคันนี้ไปเปลี่ยนบ้าง
เปลี่ยนอะไร
เปลี่ยนสี
เปลี่ยนสี
เออ
แล้วจะไปเปลี่ยนแม่ทำไมอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวจะพาไปไหนเนี่ยเนาะ
ฮะ
เดี๋ยวจะพาไปไหนนี่ไม่รู้
ไม่รู้ ไปนี่ก็น่าจะไปสวน
ขับรถ เสี่ยตี๋พัทยา เฮ้ย ค่านั้นเขาเสี่ยตี๋พัทยาเกินไปหัวหน้าช่างเอี่ยวอะไรวะ เขาก็ขอตดสามชาอีกเหรอ
โอ้ เกินไปหัวหน้า
มีคนขอนี่แหละ
จะตดยังไงสามชา
เนี่ยเรา ก็ อยู่ที่ไหนนี่สีขอเนาะ
ใช่ใช่ใช่
บ้านสีขอ
น่าจะสวยอะ เห็น
พอดีช่างเอี่ยวมาเอาเสื้อนะคะที่จองไว้ เนาะ เสื้อ
นี่หรือเปล่า
ก็เลยแบบว่าไม่รู้แกบอกว่าขับรถตามมาแกว่างี้ไม่รู้แกจะพาไปไหน
โอ้ นี่ไงตอนนั้นเรามากินตรงนี้ไง
โอ้โหกินอะไร
โอ้ตัวเองไม่ได้มา
จะก็มากับใครดอก
เออ
รู้มากับใครโอ้ ดูที่อย่างสวยเลย อ๋อแกพามาดูที่
มันเป็นดินทรายนะเนี่ย
นี่นะที่ถมใหม่นะคะที่จะสร้างนะคะของ เสี่ยตี๋ อ๋อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกินไปหัวหน้า Channel นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่างเอี่ยวลั่นทุ่ง
ลำทุ่งจริงๆครับ
นะครับผมวันนี้เราก็ปรึกษาช่างเอี่ยวนะครับ ว่าที่ตรงนี้ที่เราถมไปนะครับ3งาน มันหมดงบเยอะมากนะครับ ใช้ดินเยอะนะครับ ผมเหลืออีกตั้ง5ไร่ที่เรายังไม่ได้ถมนะครับ
ฝั่งนู้นใช่ไหม
ใช่ผมทางนู้นครับมันเหลือเยอะเลยช่างเอี่ยวแล้วคราวนี้ผมก็เลยอยากปรึกษาว่าเราซื้อรถดำดีไหม
อ๋อ
วันนี้ผมก็ให้ช่างเอี่ยวมาแล้ว
รถดำน่าจะดีกว่านะเพราะว่าถ้าเราจ้างเขามันก็
ดีไหม หมดเยอะเนาะ
หมดเยอะครับ
นั่นแหละเรา
ถ้าเรามีรถดำเองอะไรเองมันก็ ดีอ่ะ
ใช่เก็บไว้ใช้ข้างหน้าด้วยเนาะ
ใช่เก็บไว้ใช้เองได้ด้วย
สรุป แล้วแถวสีขอรภูมิมีไหมรถดำมีไหม
น่าจะมีนะ
มีเนาะ
ใช่ครับ
ช่างเอี่ยวพาผมไปนะวันนี้
ได้
เดี๋ยววันนี้พาพี่เอื้องไปยืนยันด้วยต้องไป
ใช่
ขอตังค์พี่เอื้องซื้อนะรถดำเพราะว่ามันหลายบาทนะดิ
ใช่ ใช่น่าจะตก
โอ้
โอ้หลายแสนอยู่
เนาะเยอะเนาะ
ใช่
เอางี้ดีกว่าหอยมานี่แล้ว ช่างเอี่ยวมาหาเนี่ย
เรียกใครหอยอ่ะ
เรียกตัวเองนั่นแหละพี่เอื้องมาแล้วพี่เอื้อง
เรือ เรือ เรือ
ช่างเอี่ยวมาหาเร็วๆจะปรึกษาแกให้หน่อยเพราะว่ามันหมดเยอะจริงทุกคนมันไม่ไหวนะครับอันนี้ก็หมดไป 350,000แล้วนะครับแต่ยังไม่เสร็จเลยตรงนี้ก็ต้องถมอีกนะครับเอารั้วตั้งขึ้นตั้งรั้วเสร็จปุ๊บก็ต้องถมให้มันเต็มตรงนี้อีกนะครับซึ่งมันหมดดินเยอะจริงๆนะฮะแล้วเราจ้างเขาเป็นเที่ยวมันก็หมดเยอะเนี่ยช่างเอี่ยวว่า
อะไรอ่ะ
ผมว่าจะพาพี่เอื้องไปดูรถดำเนี่ย
จะพา
ฮะ
เพราะว่า ถ้าเราจ้างรถเขามาวิ่งดินมัน น่าจะไม่คุ้มอ่ะ
มันหมดเยอะ
โอ้ซื้อรถดำเลยเหรอ
ครับ3-1
โอ้รถดำเลยเหรอ
ใช่ก็รถดำไง
โหมันแพง
มันเพลงเนาะเดี๋ยวผมพาไปดูแถวสีขอน่าจะมีอยู่
แพงมันก็ต้องซื้อเนาะ
โอ้
ก็ต้องซื้อไง
อย่างน้อยเราเก็บไว้ใช้ได้อีกหลายปีนู่นน่ะที่เหลืออีกตั้งเยอะตั้งแยะที่ยังไม่ได้ถมอ่ะ
ตั้ง 7-8 แสนนี้ใช่ไหมล่ะเรา มาวิ่งเองอะไรเองมันจะดีกว่าไง
โห มันโหใครจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อแล้วใครขับมาหาคนขับอีกอ่ะ
ขับเองก็ได้ให้ลูกน้องขับก็ได้
ก็ต้องจ้างคนขับอีกอ่ะ
ก็เดี๋ยวค่อยดูก่อนเผื่อเราทำเพจอย่างนี้แล้วก็โพสแป๊บเดียวกันได้ละมั้งคนขับแค่หนึ่งอัตราแค่นั้นเอง
เออว่ะ
น่าจะเร็วอยู่
เออไปซื้อที่ไหน
รับสมัคร
แถวสี
นี่แหละสี
ช่างเอี่ยวพา
ขอนี่มีไหม
ขอนี่แหละ
ไปนะพี่ไม่รู้จักร้าน
สีขอ
เออปะ
ไปหาซื้อดีกว่านะครับทุกคนสุดท้ายมันก็ต้องซื้อนะครับเพราะว่ารถดำนี่มันเป็นสิ่งที่เราต้องใช้งานประจำอยู่แล้วนะครับขนดินขนทราย
ใช่ไงเพราะว่า มันเหลือตั้ง5 ไร่ไม่ใช่เหรอฝั่งนู้น
ใช่มันเหลือเยอะวันข้างหน้าใช่เผื่อเราอยากถมอีกอะไรอย่างเงี้ย
เหลือเยอะไง เนี่ยข้างนี้เราก็ต้องเนี่ยวิ่งถมอีกแล้วเนี่ย
เนี่ยก็ต้องถมอีกจ้างเขาอีกเป็นเที่ยวมันก็หมดเยอะนะ
พอกำแพงพอเรา
ใช่
ตั้งกำแพงเสร็จก็ต้องถมอีก
ใช่
ไม่ใช่ถมรอบเลยเหรอกำแพงรอบเลย
รอบเลย
รอบ
โอเคทุกคนสุดท้ายก็ต้องซื้อนะครับรถดำนะครับ
ตกลงยังไงนี่พี่เอื้องนี่
ฮะ
ซื้อไหมต้องซื้อเนาะ
ไปไหมซื้อไหมนี่
เอาซื้อก็ซื้อตัวถ้าเกิดว่าคิดว่า จ้างรถขนมันหมดเยอะอ่ะก็ต้องซื้ออ่ะ แต่ซื้อต้องหาคนขับหาอะไรถ้ามันตัวเองต้องขับนะ
นะครับ
ก็ช่วงแรกก็เสียทีขับก่อนก็ได้ เผื่อยังไงก็ค่อยโพสต์รับสมัครเอาอีกก็ได้
โอเคโอเคปะงั้นอ่ะ
โพสต์ในเพจเราก็ได้
ซื้อที่ไหน
เราก็มีเพจอยู่แล้ว
นี่แหละสีขอรภูมินี่แหละโอเคครับทุกคนนะครับเราไปหาซื้อรถดำกันดีกว่านะครับเพื่ออนาคตของเรานะครับแล้วก็เพื่อที่จะถมตรงนี้ให้มันเสร็จเรียบร้อย
อืม
นะฮะจ้างเขาหมดเยอะจริงๆนะครับ
เอาไหมครับพี่ไม้ เอาไหมกันเลยโอเคครับเลยครับ
ต้องได้ซื้อจริงๆนะครับรถดำนะครับเพราะว่ามันหมดเยอะจริงๆถ้าจ้างเขานะครับเราก็ต้องถมเองนะครับกว่าจะเสร็จนี่ก็อีกเยอะพอสมควรนะฮะไปซื้อรถดำกันดีกว่ามาช่างเอี่ยวปะ ไปรถไหนเนาะเนี่ย
ดูท่าขับรถเขา
คือเก่า
คือเก่า เขาจะพาเราไปไหนเนี่ย ซื้อรถดำครับซื้อรถดำ หมดตังค์อีกแล้วพี่เอื้องวันนี้
เสียตังค์ซื้อรถดำ
เสียตังค์ซื้อรถดำอีกแล้วครับ
ซื้อรถดำแล้ว
เอ๊ะของต้องมีเนาะ
ใช่มันก็ต้องมีไปใช้งาน ขับเองอะไรเองมันก็ประหยัดกว่าเดิมไง
ใช่ไหม
ใช่ครับ
จ้างเขาหมดเยอะอยู่เนาะ
จ้างเขา มันก็หมดเยอะ
หมดหลายแสนเนาะ
หลายแสนอยู่เรา ซื้อรถดำมาเองก็ขับเองก็ได้หรือว่าจ้างคนขับก็ได้มันก็จะ ถูก กว่าเดิมหน่อย นี่นั่งรถแรงครับ คันเหลืองครับคันเหลือง คันเหลืองหรือคันทอง
คันเหลือง คันส้ม
เหลืองทองส้มอยู่ในสีเดียวกัน จอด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 พี่ตีจอดจอดจอดนี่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 
ฮะ ไหน ร้านไหน
นี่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 
ไหน
นี่เหรอ
นี่แหละ
เอาถึงแล้วเหรอ
เอาไป
ใช่ไง
อ๋อเอาป้าลง
ช่วยกันเลือก
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ ตรงนี้แหละ
ยัง ไป
ไหนอะ
ฮะไหนร้านไหน
นี่นี่นี่มานี่มานี่ อู้เดินลื่นได้เลยตุ๊
ไหนไม่เห็น
นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ร้าน ไปทางไหนนี่
ฝั่งนี้ไม่ใช่เหรอ
ทางนี้ทางนี้
ฮะ
ไหน
ไหน
ไหนรถดำไม่เห็นมีสักคันเลย
มานี่นะ
ไม่มี ฮะ
อะไร มีแต่ลวด มีแต่ลวดมีแต่เหล็ก
ซื้อรถดำครับ ซื้อรถดำ
ล้อ
ฮะ
มีหนึ่งล้อจ้ะลองขับเคลื่อนดูเลย
มีหนึ่งล้อใช่ไหม
ใช่
นี่ทางนี้
ผมบอก ลองขับเคลื่อนดู
ลองขับเคลื่อนดูเลย
ลองขับเคลื่อนดู
ลองขับเคลื่อนเลยค่ะพี่ก็คิดว่าเราไม่ทันมุกแต่ที่ไหนได้
ฮะ มี ทัน ก็ทันมุก
ไหนอ่ะ
ดูเลยเด้อ
ไหน
นี่
นี่ทางนี้ทางนี้
รถดำตรงไหนวะไม่เห็นมีรถดำสักคันเลย
โม่แน่นี่อยู่ตรงนี้
อะไรวะ
นี่รถดำนี่
นี่
ฮะ
นี่ นี่รถดำ
นี่นะรถดำ
รถดำนี่
เอ้า อันนี้เขาเรียกรถกระบะขนปูนไม่ใช่เหรอ
ไหนกระบะที่ไหนรถดำรถกระบะที่ไหนรถดำ
ไม่ใช่ รถดำ
เอาไอเราก็นึกว่ารถดำคันใหญ่ๆที่มัน ไอเนี้ยมันขนหินขนทรายแล้วมันก็เนี่ยไอ 7-8 แสน
คนละรถคนละรถนี่รถดำแบบนี้
โอ้
เขาเรียกรถดำ
นึกว่าไปซื้อรถแบบนั้นก็ว่าอยู่โอ้ใครจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อ
นี่ไงรถดำนี่มันดำอยู่บนนี่หนู เออ
มันดำแบบไหนนะตัวเองลองทำให้ดูดิมันดำยังไง
นะ เอาก็ดำแบบนี้ไง ก็เขียนไปปุ๊บแล้วก็ดำลงอย่างนี้เลย นี่เลย
อ๋อ
นี่รถดำ
เรียกดำเหรอวะ
ก็นี่ดำเนี่ยก็ดำลง
โอ้ ตายแล้ว รถดำ
ซื้อเอาคันหนึ่ง
รถดำล้อเดียว
ใช่รถดำล้อเดียว
ไม่ใช่รถดำสี่ล้อ
ไม่ใช่ โอ้
โอ้
รถดำที่ไหนสี่ล้อ
นี่ไงรถดำล้อเดียวไง
คันเท่าไหร่คะ
เอาสีไหนก่อนเดี๋ยวเลือกสีก่อน
900 บาท
980รถดำอ่ะคันดำแบบนี้ซื้อสัก 10 คันก็ได้เนี่ย
1,100 คิดแต่ 980ให้
อะไรนะคะ
ของหนุนมาเยอะกำลังใจมาเยอะ
900ได้ไหมครับ ผมไม่ได้อะไรเลย
เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ
980
980ลดเหลือ
จ้ะ
900
ก็คือได้ราคาเลี้ยงค่ะ
อ๋อได้คือไม่ลด
ก็คือลดให้แล้วจาก
ลดแล้ว
อ๋อลดแล้ว
1,100
จาก 1,100
จ้า
อ๋อเหลือ 980 อ๋อ
โอ้ลดให้โอ้ใจดีมากเลยกราบขอบพระคุณล่วงหน้า
อยากได้ สีไหนเลือกเลยค่ะ
อ๋อ
ลองขับดู นุ่มนวล
สีอะไร สีเหย เจ้าสีเหย
เฮ้ย
เย้
เอาสีอะไรสี
เกินไป
ไปนะ
เอาสีนี้ก็ได้สีน้ำเงิน
อย่าแปลนะอย่าแปลนะ
เอาสีน้ำเงิน
เอา
ดำเงิน
คันเดียวนะ
ลองขับดูเลยค่ะ
ลองขับดูขับได้เอาลองขึ้นดูได้ขับให้ดูลองขึ้นลองขึ้นแล้วขับ
ลองขับ ลองขับ
ลองขึ้นลองขึ้นไหนป้ายแดงเลยอ่ะ
ฮะ อ๋อโอ้ป้ายแดง
ขึ้นอย่างนี้แล้วก็ขับอย่างนี้เลย
อ๋อ อ๋อ
ปึ๊บลงเนินปั๊บ
เอาแล้วดำยังไง
สบายใจหมด
แล้ว
ดำ
แล้ววันนี้
ดำแบบไหน
ยังไง
ดำไงเหรอดำอย่างนี้ไง
โอ๊ย
ดำอย่างนี้ไง
โอ้ ดำแบบนี้เลยเออ
นี่เขาเรียกรถดำ
เข้าใจแล้วรถดำ
เชื่อยัง นี่เขาเรียกรถดำ
อุตส่าห์หลงกลนั่งรถมาด้วยตั้งไกล รถดำค่ะ
นี่ครับ
ได้จ่ายตังค์
ที่ดินที่เหลือน่ะ5 ไร่นี่เนี่ย
เอานี่น่ะ
อ่ะคันนี้คันเดียว
ใช่
ใช่
ช่างเอียวต้องมาขับนะเออ มาขับด้วย
5 ปีก็ไม่เต็มหรอก
มาคือขับ
FC มีใครสนใจไหมครับ
สนใจเป็นคนขับใช่ไหม โอเคทุกคนได้แล้วครับรถดำคันใหม่ของเรานะครับผมก็จะเอาไปถมที่ให้มันเสร็จต่อไปนะฮะ
5 ไร่ก็คงประมาณ5 ปีนะคะ
ประมาณ5 ปีนะครับ
5 ปีก็ให้ช่างเอียวเนี่ยแหละมาดำ
ครับครับ
โอเครู้เรื่อง <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมติดตามตอนต่อไปนะครับว่าพื้นที่ตรงนี้เราจะทำอะไรต่อไปนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ให้การติดตามนะครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
เดินไปหุ้นนะเอาขึ้นกลับบ้านเรา
เอา โอเคกลับบ้าน
กลับนี่แหละ ตังค์ไม่ต้องจ่ายเซ็นไว้ พี่หน้าค่อยมาจ่าย
ช่างเอียวจ่ายตังค์ด้วยพามาน่ะ
ไปแล้ว
เออตกลงเอาสีเขียวเหรอ เอาเจ๊เอาเปิดท้ายเลย
ตาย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 
เกินไปคุณนะ
อย่างวะ
อยากวะ
ตกลงสีนี้ได้เลย
นี่ครับเราซื้อรถเสร็จเรียบร้อยครับรถดำ เป็นยังไงพี่เอื้อง
ก็ได้รถดำแล้วค่ะ รถดำจริงๆรถดำล้อเดียว
รถดำล้อเดียว
อุตส่าห์นั่งรถมาด้วย
พาช่างเอี่ยวให้มาหลอกพี่เอื้องนะว่าจะซื้อรถดำพี่เอื้องเข้าใจว่าเป็นรถดำ6
เอ้า
ล้อ10 ล้อ
เออ
เราซื้อรถดำล้อเดียว <laughs> ดำดิน
เกือบเสียเงินแสนไปไหมล่ะ
เกือบเสียเงินหลายแสนซื้อรถดำ
ดีนะแค่980ช่างเอี่ยวรอดไปทั้งหมดไปเป็นแสนเนี่ย
โดน
ช่างเอี่ยวอยู่ไม่ได้เลยนะ
แล้วโดนนำแล้วด้วย
เกินไปวะนะ
ก็ไม่เป็นไรเราได้คนขับแล้วรถดำอ่ะช่างเอี่ยวนั่นแหละหาอะไรตรงนั้นอ่ะให้ช่างเอี่ยวเหมาเลยนะเหมาถม
ขับ
อะไร
ผมไม่เต็มนะ
เต็มที่เลย
รถดำคันเขียวซิงเรา
คันเขียวสิ
บอกแล้วอย่าออกความคิดเห็นเป็นไง เกินไปหัวหน้า
อย่างวะ
อย่างวะ
ยำสินับ
รอชมคลิปต่อไปบ๊ายบายสวัสดีคร
บ๊ายบายสวัสัดี
บ
เกินไปวะนะ
ค่ะ